บัวเชษฐ์สุรินทร์
ไม่ เอาไม้ถือไว้เลยตุลินเนี่ยเดี๋ยวกูดมก่อนเดี๋ยวกูดมก่อน กู
จริงเหรออายุ80 90เหรอ
หวยออกแล้วเหรอ โอ้ยจะเห็น มาใกล้ ตบมือหลับตาทำจิตให้เป็นสมาธิห้ามลืมตาเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนอะ เวสะภุสะเวสะภุสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติคืออะไรอนัญโยอันโตกายังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติคืออะไรอนัยันโตอนัยันโตกายังติเวสะภุสะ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 มาเวสะภุสะเวสะภุสะมาเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะมาเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไปผีสักขะทาวุฒังไป
นาน
สุรินสักขะทาวุฒังไป ไปฮะ ไปสักขะทาวุฒังไป สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังออกไปผีสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังหลุดไปซะอยู่ในตัวและอยู่ในกายสักขะทาวุฒังโอมพระภูยพายวสหายสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังไป ร้องดังๆให้นรกได้ยินสิผีแล้วออกไปซะโอ้ยโอ้ย
เตาเตา
สักขะทาวุฒัง
ไม่เรา
สักขะทาวุฒัง สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒัง สักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒังสักออกไปหลุดออกจากร่างไปซะอีกฮะออกไปออกไปออกไป โอ้ย โอ้ยสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒัง สักขะทาวุฒังออกไป ไป ไปไปหลุดไปซะโอ้ย โอ้ยออกไป ไปแล้วไอ้ผี เฮ้ย
ไปอนุโมนนะ
นะครั้งแรกเนี่ยผมจะให้โอกาสเสมอ รู้ไหมมา
ไป
มันอยู่ตรงไหนทำไมมันไม่พูดออกมาอยากจะเห็นเหมือนกัน
อะไรนะ อุ้ยทำไมวะใจเย็นครั้งแรกเองนะค่อยๆนะอาบน้ำมนต์
ไป นะอาบน้ำมนต์
ถ้าพูดคอมเมนต์ไม่ได้เดี๋ยวจะแปลให้
นะ อ๋อได้
อาจารย์เลยจะแปลให้อาจารย์ถ้าพูดได้ไม่ได้ถ้าเป็นของคอมเมนต์จริงๆนะ
โล
พูดเลย สวยก็ได้เดี๋ยวจะแปลให้
ไป
ได้เลย
เชิญ ไป